ເຈົ້າໃຫ້ມັນທັງໃຈ ທັງທີ່ກໍຮູ້ວ່າເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງມີນ້ຳຕາ ມື້ໃດເຈົ້າເຈັບຢາກໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຫັນກັບມາ ເພາະວ່າເຂົານັ້ນເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕ້ອງເສຍ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยนะคะ วันนี้หน่อยจะมาแนะนำรถยนต์ Honda Civic นะคะ ซึ่งตอนนี้มีจอดขายที่โชว์รูมของเรา ตอนนี้มี 4 คันค่ะ มีคันไหนกันบ้างตามหน่อยไปชมกันค่ะ เริ่มที่คันแรกนะคะจะเป็น Honda Civic นะคะ FD ปี 2010 นะคะ ภายนอกนะคะจะเป็นสีขาวเป็นตัว S AT นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ โฉมนี้จะเป็นโฉมของนางฟ้านะคะ ราคาปกติเราตั้งขายอยู่ที่ 358,000 บาทนะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ เดือนนี้ลดราคาเหลือ 320,000 บาทถ้วนนะคะ คือสภาพทั่วไปของรถคันนี้ สภาพโดยรวมใช้งานได้ตามปกตินะคะ คันที่ 2 ค่ะจะเป็น Honda Civic FD ปี 2010 นะคะ ภายนอกจะเป็นสีเทาดำค่ะ เป็นตัว S AT เกียร์ออโต้นะคะ ราคาของรถคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 278,000 บาท สภาพโดยรวมทั้งภายในและภายนอกดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ คันที่ 3 ค่ะ คันนี้จะเป็น Honda Civic FD ปี 2007 นะคะ ภายนอกจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เป็นตัว S เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ปกติเราขายอยู่ที่ 278,000 บาทนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับเดือนนี้ลดราคาเหลือ 220,000 บาทถ้วนค่ะ สภาพภายในและภายนอกนะคะ สภาพรถคันนี้ดีค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ มาต่อที่คันที่ 4 นะคะ คันสุดท้ายของวันนี้จะเป็น Honda Civic FB ปี 2012 นะคะ ภายนอกของรถคันนี้จะเป็นสีดำค่ะ เป็นตัว S ทับ AT เกียร์ออโต้นะคะ ราคาของรถคันนี้ปกติเราตั้งขายอยู่ที่ 398,000 บาทนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับเดือนนี้ ลดราคาเหลือ 388,000 บาทค่ะ สภาพภายในและภายนอกของรถคันนี้นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะสำหรับรถมือสองของที่นี่นะคะ เป็นรถบ้านแท้ 100%เพราะเป็นรถที่ลูกค้าเอาเข้ามาตีเปลี่ยนรถใหม่ที่โชว์รูม ผ่านการคัดสรรจากทีมช่างผู้ประเมินราคา รถของที่นี่ทุกคันไม่มีประวัติชนหนักไฟไหม้หรือน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าซื้อรถจากที่นี่ไปคือมั่นใจได้แน่นอนว่าได้รถสภาพดีไปใช้ไม่ผิดหวังกันเลยค่ะ ขอฝากช่องทางในการติดต่อเราด้วยนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่เพจโชว์รูมรถยนต์มือสอง Honda เลาเจริญยโสธร และอีกหนึ่งช่องทางสามารถติดต่อเรามาได้ที่ Line ID usedcar.lcr นะคะ และเบอร์โทรศัพท์ 093-319-3053 ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดมา อยากให้เจ้าเห็นใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า